สวัสดีค่ะ น้องเปมมี่ตัวแทน LWN สี่คูณสี่ นะคะ วันนี้คุณพี่เลือกมาติดตั้งกันชนหน้าท้าย MU-X สองพันสิบสอง ของทางเรา วันนี้เราไปสัมภาษณ์คุณพี่กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ครับพี่ชื่อเวทครับ
อ๋อ พี่เวทแล้วพี่เวทมาจากจังหวัดไหนคะ
อ่ามาจากจังหวัดกรุงเทพครับ
อ๋อกรุงเทพใกล้ๆนี้เองนะคะ
ครับ
แล้วพี่เจอเพจ LWN สี่คูณสี่ จากช่องทางไหนคะ
เอ่อเอ่อที่แรกเนี่ยพี่เข้าไปดูในอ่า Shopee ก่อนนะครับแล้วก็เราเรามีความสนใจที่จะติดตั้งตัวนี้อยู่แล้วนะฮะก็เลยลองเข้าไปหาข้อมูลใน
อืม
Shopee ก็เจอเด้งขึ้นมาเลยคือ LWN ขึ้นมาใน Shopee เลยจากนั้นพี่ก็เข้าไปกดติดตามก่อนนะครับแล้วก็พอเห็นสินค้าแล้วเอ่อรูปลักษณ์ภายนอกเอ่อดูดีมากเพิ่งจะมาเห็นของจริงก็ดูดีกว่าเดิมอีกนะฮะพอติดตั้งแล้วรู้สึกว่าเท่มากครับ
อืม ใช่ค่ะ ของหนูนะคะ จะมีหลายช่องทางมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada แล้วก็ในเพจ Facebook ใช่
อืม
แล้วอันเนี้ยพี่มาติดตั้งกันชนหน้าท้ายพอเห็นงานจริงแล้วสวยถูกใจไหมคะ
โอ้ถูกใจมากครับอันนี้บอกได้เลยว่าถูกใจมากๆเพราะว่าดูแล้วจากเอ่อวัสดุอุปกรณ์ของเขาเนี่ยคือในรูปที่อยู่ใน Shopee เนี่ยคือต่างจากของจริงมากของจริงนี่ดูดีมากครับ
<laughs>
ติดแล้วหล่อมาก
ใช่ สไตล์ออฟโรดมาก ๆ เลยค่ะและคะแนนเต็มสิบพี่ให้หนูกี่คะแนนคะ
ใช่ครับ โอ้อันนี้ให้ไปเลยครับเต็มสิบเลยนะครับอันนี้ให้ไปเลย
อีขอบคุณมาก
ครับ
ๆ เลยค่ะ
สวยสวยมาก
ค่ะ พี่จะฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านที่กำลังจะมาติดตั้งกันชนหน้าท้ายไหมคะ
ครับอ่าก็อย่างที่บอกอ่ามีหลายอย่างนะที่ผมศึกษาข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับการกันชนเนี่ยมันช่วยให้อ่า support ตัวรถได้ดีนะครับซึ่งมันก็ควรที่จะติดตั้งก็อยากจะฝากถึงคนที่สนใจอยากจะมาติดตั้งอ่าของ LWN นะฮะค่อนข้างจะได้มาตรฐานแล้วก็สวยงามลงตัวนะครับยอดมากครับ
ค่ะเนี่ยหนูได้ฟังอย่างนี้แล้วหนูดีใจมาก ๆ เลยค่ะ หนูมีของสัมมนาคุณเล็ก ๆ น้อย ๆ เพื่อเป็นการขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเสื้อของทางแบรนด์ LWN สี่คูณสี่ นะคะ ขอบคุณมาก ๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สำหรับพี่ ๆ คนไหนที่สนใจนะคะ กันชนหน้าท้ายของเราสามารถติดต่อสอบถามได้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ
ดีครับ